สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึงตัวเลขระยะทางนะครับ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอ ว่าทำไมบางคนเนี่ยตัวเลขถึงมาก ระยะทางถึงโชว์ขึ้นเป็น 800 900 บางคนอาจจะถึง 1,000 ทำไมบางคนเนี่ย เลขระยะทางที่วิ่งได้เนี่ย หลังเติมน้ำมันเต็มถังแล้วเนี่ยทำไมโชว์แค่ 500 กว่าๆเดี๋ยวเราจะมาพูดถึงสาเหตุกันนะครับ ว่าตัวเลขที่โชว์ของรถ แต่ละคนเนี่ยถึงไม่เท่ากันนะครับ สาเหตุแรกนะครับที่ เลขระยะทาง โชว์ไม่เท่ากันนะครับ คือ 1 ก็คือชนิดน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ ว่าเพื่อนๆเติมน้ำมัน E20 หรือโซฮอล์95 หรือเพื่อนๆบางคนอาจจะเติมเป็น V-Power นะครับ เมื่อรถวิ่งไปได้สักระยะเนี่ย ระบบของรถเนี่ยก็จะคำนวณออกมานะครับ ซึ่ง ชนิดเชื้อเพลิงเนี่ยส่งผลต่อระยะทางนะครับ ข้อที่ 2 ก็คือ ชนิดน้ำมันเครื่องนะครับ เพื่อนๆบางคนอาจจะเติมเกรด 0W20 ซึ่งมีความหนืดน้อย บางคนไปเติม 5W40 เนี่ยซึ่งมีความหนืดมากเนี่ยจะทำให้การกินน้ำมันอ่ะมันเพิ่มมากขึ้นนะครับ ซึ่งส่งผลต่อระยะทาง 3 นะครับคือระยะทางในการขับขี่นะครับ บางท่านเนี่ยขับระยะใกล้ๆ เช่น 2 กิโล 3 กิโลเนี่ย ซึ่งการขับใกล้ๆเนี่ย จะมีการ เหยียบคันเร่งหรือเหยียบเบรกบ่อย ต่างกับการขับไกลๆนะครับ ที่ไม่ค่อยมีการเหยียบเบรกเนี่ย การขับไกลๆระยะทางไกลๆเนี่ย จะประหยัดมากกว่านะครับ ก็ส่งผลต่อระยะทางที่โชว์เหมือนกัน 4 นะครับก็คือพฤติกรรมการขับขี่ คือการเหยียบคันเร่งการเหยียบเบรกนะครับ ถ้าเพื่อนคนไหนเนี่ย ชอบเหยียบคันเร่งแบบกระทืบ หรือชอบแซงซ้ายแซงขวาหรือเป็นสายมุดนะครับ ซึ่งจะส่งผลต่อระยะทางเช่นกันนะครับ แล้วก็ข้อที่ 5 นะครับ คือความเร็วเฉลี่ยในการขับรถนะครับ เช่น ถ้าเพื่อนๆขับไม่เกิน 120 กิโลเมตรเนี่ย ระยะทางเนี่ยจะวิ่งได้ไกล แต่ถ้าเพื่อนๆขับความเร็ว 140 150 ขึ้นเนี่ย ระยะทางที่โชว์เนี่ยมันก็จะลดลงนะครับ อย่างที่ผมพูดถึงปัจจัยต่างๆนะครับ ที่ส่งผลต่อระยะทางที่โชว์บนหน้ารถนะครับ แต่เอาจริงๆเนี่ย ระยะทางที่โชว์บนหน้ารถเนี่ยไม่ว่าจะตัวเลขมากที่โชว์ระยะทางวิ่งได้อีก 800-900 หรือ 1,000 นะครับ หรือ ระยะทางที่แบบเอ้ยโชว์แค่ 500 กว่าๆเนี่ย ซึ่งมันเป็นการประมาณค่านะครับ ซึ่ง ตัวเลขพวกนี้ ระบบเนี่ยจะคำนวณจากชนิดเชื้อเพลิง พฤติกรรมการขับขี่ของเพื่อนๆที่ผ่านมานะครับ แล้วก็ประมวลผลแสดงออกมา ซึ่ง เพื่อนๆอ่ะไม่ต้องไปซีเรียสนะครับว่าเอ้ยทำไมของคนอื่นเดี๋ยววิ่งได้ตั้ง800 900ทำไมของเราเองโชว์เหลือแค่500กว่าๆเอง อย่างที่บอกไปก็คือ มันเป็นการประมาณค่านะครับ มันไม่ได้ชัวร์ 100% เพื่อนๆอย่าไปซีเรียส แล้วก็ รถเพื่อนๆน่ะยังถือว่าปกติอยู่นะครับ ไม่มีปัญหาแต่อย่างใด เช่นนะครับรถผมเนี่ยมันบอกว่าวิ่งได้639กิโลเมตรเนี่ย ผมสามารถทำได้ทั้ง2อย่างนะครับ ผมสามารถวิ่งให้ได้อีก800กิโลเมตรผมก็สามารถทำได้ หรือ กดเหยียบแบบมิดคันเร่งความเร็ว140 150มุดปาดไปปาดมาเนี่ย ระยะทางวิ่งจริงๆอ่ะอาจจะเหลือแค่500กว่ากิโลเมตรนะครับ แต่ถ้าผมอยากวิ่งได้อีกสัก800กิโลเมตรเนี่ย ผมก็ เหยียบแบบชิวๆครับ เวลาเหยียบคันเร่งเนี่ยไม่กระทืบคันเร่งค่อยๆเลี้ยงคันเร่ง ความเร็ว 80-90 เนี้ย ผมก็สามารถวิ่งได้อีก800กิโลเมตรนะครับ ซึ่งอย่างที่ผมบอกตัวเลขมันเป็นการประมาณ ส่วนจะขับมากกว่าหรือน้อยกว่าตัวเลขที่หน้าจอแสดงเนี่ยอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ของเพื่อนๆล้วนๆนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะครับที่สงสัยว่า ทำไมตัวเลขระยะทางของเรา มันน้อยกว่าคนอื่นนะครับ ถ้าเพื่อนๆมีปัญหาสงสัยเกี่ยวกับระบบต่างๆของ chr แบบไหนนะครับให้เพื่อนๆคอมเมนต์ ใต้คลิปนี้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาตอบคำถามให้เพื่อนๆนะครับ